ครับสวัสดีครับชาว
ไงเข้าซุป
YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอ้ามื้อนี้
ได้ได้
หจก. น้ำสีลงเรื่องเนาะ
ซุปตัวขาไง
งานเข้าอีกแล้ววันนี้ น้ำสร้าง สัวที่ได้ได้ตามโตมาสามปีสี่ปีแล้วนี่
อืมต้องตอบเป็นตัวกินเขาไง
สร้างซุปเปอร์เอกนี่ โอ้นะโว้ยงานเข้า
งานยาก
ขับแบบไหนยังขับให้มันตีนรุดได้แบบแบบซุปเปอร์โกไหมฮะ ขับแบบไหน
เย็ดเย็ด
ยางแบบตีนบ่หลุดบ่ได้บ่ โอ้นะ ว้ายกองอาญะเลยครับ
โอ้ย บอลลงเวียนบ่
แฟนรถดำรถไมคโครนี่ ถ้าได้ซ่อมนี่ปวดหัวเลย งั้นหาไปไว้ใส่เนาะมันคือโพดคือโพดไง
อีกจับตอต้องเป็นอะไรเดี๋ยวบ่จบเอง
ต้องช่างสีมือนะครับถึงจะทำได้ คนน่ะเล่นไมคโครมา
หลัง
หลายปีทั้งในดีหมดเป็นบ่ได้สร้าง
ดีมั้ยครับ
ดีหมดเนาะเอาเดี๋ยวไปซื้อแต่น็อต น็อตรูด เอาออกให้ได้เด้อ
งามครับ
ขึ้นแล้วอีกตอก
ว่าวมันมีสองตัวติ
ตอกตอกขาขึ้นแม่น
ฮะว่าวมีสองตัวติ
สองตัวครับ
โอ้
เราสองตัว
ตีมันบีมันแกขาดไปไหนเอก
เอา ตีต้องเอาออกให้ได้เด้
นี่เหลี่ยมตั้งอยู่แล้วมัน
ดอกอะไรเนี่ย
นี่เอก
สาเหตุเป็นเพราะหยังนี่โอ้เฟื่องตัวนี้รูดนี่
ตัวตอกตัวอีกดี
มันหมดแสดงว่าวันโบนี่จุดอ่อนของวันโบนะครับนี่
ตัวเดินตัวเดิน
เฟื่อง เฟื่องหลุดตัวเดินนี่ ทุกสมัยเลยแมันบ่ แคทยี่ห้อโคมาสูบ่
ทำไม
โอ้ยอย่าติดตามมาได้เถอะเว้ย
มีปัญหาเด้ ฮะ
เนาะ มันเหตุการณ์สู่ปานนี้ละเว้ยเนาะ
ใส่
ยังว่ามาตีมันอีกอยู่มันเนี่ยมันห่างกันมาตีมันขึ้น
บ่ บ่ยี่ เอายี่ห้ออื่นเขา เขาบ่เป็นเด้เขาจุดเขาจุดอ่อนตัวอื่น
เห็นกัน
L ป่ะนี่ เออบางรุ่นเป็น L บางรุ่นเป็น
แม่เอกเอกงุ้มนี่แม่เอกเนี่ยไอ้เนี่ย
เดี๋ยวตีตีอัด
ตีตอกอีก
เอาออกให้ได้เด้อ
ตีอัดเขาเลย
เรียนไปซื้อน็อตจะเข้า
ขี่รถซ้ายอย่าเลียนพอ
มันมันห่างกันว่ามันเนาะ
เอออาจีเรียน
ถ้าเลียนคือดีนั่นคือดีโดนเลยตลอด
ไอ้ไอ้ขับบ่ห่างนี่สิให้โบนัสจักแสนมาแล้วมันขับ้บ่ห่าง
โอ
เฮ็ดได้บ่
มาขับโคตรเลย
โอ
เฮ็ดได้บ่หันห้น้ามาผมดู
ยเฮีย
เออ
ตั้งเหล็กยังพังเอาคนภาษาหน้าเฮ็ดเอาแมวสิบ่พังอีไปใส่เอา
เตี้ย ว้าย
เนาะ
ขยับพังตัวแอลดีๆเจ้าเนาะ ขยันซ้อยเจ้า <laughs> ครับบริเวณนี้ครับ เหลือไม่เยอะครับพอดีรถเสียก่อนก็เลย ไปไม่ถึงเส้นชัยเขาจังกลับมาเฮ็ดใหม่เนาะ สมรถแล้วก่อนพอนะว้าย บ่ไหวช่วงนี้ งานเขาครับงานเขา บริเวณนี้เดี๋ยวยังสิกลับมาเฮ็ดให้เย่แล้วไหม ช่วงนี้งานเขาเลย ว่าที่มั่งจักสี่มือบ่คือแล้ว กลับไป ซ่อมรถแล้วก็ จังกลับมาเฮ็ดใหม่ เป็นไงช่างให้แล้วด่วนเด้อเดี๋ยวไปเอาน้ำมันเครื่องก่อน
ขอเวลาสองชั่วโมงครับ
เออเอาบันนี้ซุปเปอร์โก้ไปไปมันโก้
ที่เขาไม่กินเลยเด้อ
จวดจาดจวดจาดเลยเด้อตามแผน
เขาเที่ยงไม่กินพร้อมเลยเด้อ
เอาเขาเที่ยงเอ๊ะมึงไอไปซื้อทั้งนอกนี่เดี๋ยวกูเอาเงินให้
อะไรจะเข้ามา
สื่อฮ้อนโพลกอด
ห้อนกุลก่อนโตตัวนั้นสายดีบ่ในสร้างเป็นแต่ใส่ได้พอห้าปีบ่
สายนี่พ่อพ่อได้อยู่ครับ
เออเอาโอ้สร้างรับประกันนี่
ครับเออแต่กระแทกเข้ามาเลย
โอ้ยอันนี้เขาเฮ็ดได้สี่ปีครึ่งกันห้าปีเนาะ
เนี่ย มาเลยมันติดตะเบน
เอา ลูกปืนลูกบักไงเนาะโอ้เจ้าวันโบนี่ จุดอ่อนเราเอาผู้ใดซื้อรถชาวยูทูบเฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อหจกน้ำสีลงเรื่องครับนี่
ติดตะเบน
เอาคนน่ะ สร้างนี่เชียงมือยังไงมาหลายแท้ ขนาดเชียงมือหลายปานนี้ยังบ่พออยู่ลูกบอกโอ้ย
อยู่ไม่ต้องใส่แนวบัว
อย่าลงกันเด้อลูกบอกเฮา
เดี๋ยวนะมัน
เอาครับ
ติดตะเบนติดตะเบน
ติดโอเว่นมาดิ
ติดตะเบนข้างล่าง นี่จังหวะ
ออกตัวพอสร้างเฮ็ดอยู่ตลอดเนาะ
ลองดู
เอา อ้วนโอ้สันสร้างเฮ็ดแล้วเฮ็ด เอาออก
มาแล้วเอกมาแล้ว
ออก ถ้าอุ้มเอาวันนี้อุ้มเอาขึ้นน้องงัวนี่
มา
ออกบ่ มันเลี้ยงน็อตตัวหนึ่งบ่หนุ่ม
เสียน
บ่ครับจะไปซื้อ
ฮะมันเลี้ยงน็อตตัวหนึ่งบ่
บ่ครับผมค่าไปซื้อ มันติดเดเวน
เอามาต่อด้วย ให้เก็บมาแล้วกินแล้ว
นี่เดเวนหมอนี่น็อตรวมกัน ติดเดเวนเนี่ยเดเวนข้างล่าง
นี่แม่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 
โอ้
ไม่รู้เรื่องเนาะเอกกัน
ขันออกบ่หมดติ
อันออกบ่เหมือนเลย
โอ้ยกูว่าแล้วสร้างว่างยาวอ่ะ
ตัวมันคือเด้งขึ้นฟังไอ้โก้กับบ่บอกเลยไอ้โก้เจ้าก็ได้โอ้
เจอแล้วอย่ามาเข้าโอเว่นโอเว่นเนาะ
โก้ ผมกับมันค่าเดเวนยังว่ามึง
แต่ว่าโอเว่นแบบไหนมันแปลสิออกเนาะแสดงว่ามื้อนี้เมาค้าง คือบ่ได้ค้าง
เป็นยังไงบัว เป็น
งืองัก
นี่งักๆเลยบัว
<laughs>
มันได้ลงอยู่ห้อง YouTube อีกแล้วมันตื่นเต้นอยู่นี่
เออสร้างลง YouTube นี่มันสิดังตอนนี้ล่ะ
เดี๋ยวนะ คอไกลๆได้ป่ะเนี่ยเอาปลายหัวกระแทกมา
ง่ายมาสามศูนย์แล้วเนาะ
มาเลย มามา
พวกน่ะโอ้ย ติดโอเว่นพะนะว่าลืม น็อตตัวเดียว <laughs> เอาจวดจาดเอา ซ้ำเรา
ปีนี้ตัวมีแล้วนี่ไปบอกบ้านเต้าไปแล้ว
อืม เออ เดี๋ยวเบิ่งก่อนโอ้มันเป็นยังสิติมันเป็นนิ้วสิฮะ
แม่นครับ
มันเป็นนิ้วคือกันกับปั๊มตัวนี้ไหม
ครับเห็นอยู่เห็นอยู่ปั๊บ
โอ้ มันคือกันมันเป็นนิ้วเนาะ
ครับผม
พอแล้วว่ามันมันมีนิ้วแต่ปั๊ม
บอกครับ
อันนี้ปั๊มตัวเดิมก็มีนิ้วคือกัน
แม่นครับ
ว่านะ
ก็ลูกปืน
โอ้ คือลูกปืนแต่ว่าเป็นได้ยิงสอดบ่
เอาเอานั่นออก
มัดเนี่ยมันเหลียวกันหัวใหญ่ไป
ลูกรุ่นไหนนี่พวกนะ
เอาออกก่อน
โอ้ YouTube เฮาผู้ใดอยากซ่อมมาซ่อมเด้อ
โอ้ยอย่าซ่อมนะครับมันเฮ็ดยาก
<laughs> ตามว่ามันเฮ็ดยากอะเนาะ
สร้างเมีย
ตามไงแต่นี่ก็ว่าอยากซ่อมเนี่ยแต่ว่ามันเป็นหยังจังเสีย
โอ้ยสี่ปี
ที่นี่ก็บ่อยากซ่อมครับ
<laughs>
ลูกค้าบังคับมาซ่อม
ว่าสิเฮ็ดไอ้พุ่นเด้ กระบอกก้อนพุ่นเด้นี่
งาน บอกก็บอกก่อน
เดี๋ยวเบิ่ง อันนี้มาเสียเนาะ เราต้องเฮ็ดกระบอกก่อน เป็นหยังสิติกองอันเนี้ย เอา แต่ว่ายังเป็นหยังละบัด เทออกจวดจ้าดเลยติ โอ้นั่นมันเป็นจั่งซั่น
ก็โอ้ย
เอาลูกปืนดี
อืม
ครบ ลูกปืนดี ซ่อมดูแล้วจำได้หมดแล้ว
ไปละ
ซ้ำหมอผ่าตัดนะมันหมออันนี้หมอผ่าตัดรถเอา ที่ไปซื้ออะไรต่อบ้านี่ฝากไว้กับสร้างล่ะ
ครับ
สร้างสีมือดีเอาเป็นไง
แล้วแล้วครับนี่แล้วแล้ว
สบาย
สบาย
เอาท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ
แล้วแท้ รับสมบัติทั่วราชอาณาจักรครับมาเลย
หจก น้ำสีลุงเรื่องนี่นายสร้างว่าสมมัดราชนาจักรพนาวา จะได้เบอร์โทรมาเอาน้ำ น้ำสีลุงเรื่องเด้อจวดจ้าดล้นนี่ <laughs> ของแท้ของแท้ ไอ้ไอ้นุ่มขับนี่เฮ็ดยังไงนี่ขับอย่างเดียว โอ้ยนุ่มสแน็ค
โอ้ยไปอย่างคนห่างเนาะมันสี่ปีกว่าได้เฮียนี่
เอาจักปีก็สร้าง <laughs> อันเสียนี่เท่าแก่ปวดหัวรถวะเนาะ
สี่ปี เขาเปลี่ยนแต่ที่แรกพุ่นเนาะ
มันเป็นน้ำคนขับที่มันห่าง
วางสั่นละ
ห่างน้ำคนขับที่
คนน่ะ โอ้ยกล่องอะไรเนี่ยเอา
แต่ว่าข้างข้างนี้เปลี่ยนมันบ่ข้างนี้ท่านโหลดได้บัดนี้อีกจักสอง
ท่านผู้ชมเอา ท้ายหอนบ่ท่านรุดแล้ว